Yo what up สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ แม่ห่างหายกันไปนานนะ ผมว่าเมื่อคืนเรามีเกมที่ดีว่ะ แฟนเชลซีทุกคน ผมว่าเมื่อคืนเรามีเกมที่ดีนะเว้ย ในแง่ของที่ว่าผลการแข่งขันแม่งสอดคล้องกับฟอร์มการเล่นสักทีไว้ทุกคนหลังจากที่สองเกมที่ผ่านมานะเจอเบรนท์ฟอร์ดรูปเกมเราไม่ได้เป็นฝ่ายครองบอลอะไรมากมายใช่ไหม หรือแม้กระทั่งเกมเจอพาฟอสที่เราบุกเข้าฝ่ายเดียว แต่ว่ากว่าจะเจาะได้นะ แฟนๆดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับฟอร์ม แต่ว่าโอเคกับผลสกอร์อยู่แล้ว แต่ผมว่าเกมเนี้ย ผมว่าแฟนๆน่าจะพอใจทั้งฟอร์มการเล่นแล้วก็ทั้งผลสกอร์นะครับทุกคน แต่เดี๋ยวเราไปว่ากันนะ พาเลสเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเวลาเจอเราที่ผ่านมาเขาสถิติ head to head ส่วนตัวไม่ค่อยดีนะ แล้วก็ปีหลังมาพวกเขาเริ่มดีขึ้นด้วย พอได้กลาสเนอร์มาคุมอีกทั้งเมื่อฤดูกาลก่อนตอนมาเลสกาคุมเนี่ย เราก็ไม่สามารถชนะพาเลสได้เลยนะ แถมนัดเปิดสนามเราก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ ด้วย ก็คือเหมือนเราไม่ชนะพาเลสมา สาม นัดติดนะครับทุกคน ซึ่งเกมนี้นะก็ มีอะไรให้พูดถึง มากมายนะ แต่เดี๋ยวเราแต่เดี๋ยวเราไปว่ากันนะครับทุกคน อ่ะ เอ่อสิบเอ็ด ตัวจริงเชลซีนะครับ วันนี้ที่ไปเยือนพาเลสนะ โรซิเนียจัดทัพมาใช้เป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับทุกคน มาร์คูเรย่าแบ็กซ้ายนะ แบ็กขวาลิสเจมนะครับ คู่เซนเตอร์ เบอร์ห้าบาเดชิลนะครับ แล้วก็ชาโลบานะ กองกลางตัวรับสองคนใช้เป็นซานโตสไกเซโดนะครับ ตัวรุกสามตัวเป็นเนโต้ฝั่งซ้ายนะครับ เอนโซเฟอร์นันเดส เอสเตวาวันนี้ยอดเยี่ยมมาก แล้วก็เจาเปโดวันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากเหมือนกันนะ เออ นะฮะ รูปเกมเนี่ย เท่าที่ผมจำได้ เท่าที่ผมจำได้หลังจากที่ตื่นมาหลังจากดูเกมจบไปนะ เริ่มเกมมาผมว่าพาเลสก็ดูดีนะครองครองฟุตบอลได้มากกว่าเรา มีจังหวะจากคนการจ่ายบอลเข้าทำได้ดูมีน้ำมีเนื้อกว่าเราจริงๆ ในช่วงครึ่งแรกนะ แล้วอีกทั้งจังหวะที่ทำให้แฟนบอลทุกคน น่าจะแบบว่านั่งไม่ติดนะ นั่งไม่ติดคือจังหวะที่แบบ บาเดชิลอะ บาเดชิลอีกแล้วอะไปเสียง่ายๆนะ โดนเขาบีบ double team มาสองคนลุมแย่งแล้วก็โอ้โห ตัดสินใจไม่ดีนะ โดนเขาฉกไปแล้วก็ดีที่วันนี้มาเตต้ายิงมาแต่ว่ายังไม่ผ่านความยอดเยี่ยมของร็อบซานเชสนะ เป็น moment ที่ร็อบซานเชสต้องบอกว่า save ชีวิตทั้งแฟนเชลซี save ชีวิตเชลซีและ save ชีวิตไอ้บาเดชิลด้วยนะครับทุกคน ผมว่าเหตุผลเดียวนะเว้ยที่บาเดชิลยังยังอยู่ในทีมเราได้ ไม่ใช่เรื่องฝีมือเว้ย คือ แม่งถนัดเท้าซ้าย <laughs> ในมุมมองผมนะ เหตุผลที่บาเดชิลแม่งอยู่ในทีมได้แล้วก็ เผลอๆมีตัวเลือกการลงเล่นก่อนอาชิมปง หรือโทซินอ่ะเพราะว่าแม่งถนัดเท้าซ้ายเว้ยจริงๆนะเพราะว่าเขาเป็นกองหลังเซนเตอร์แบ็กเท้าซ้ายคนเดียวที่เชลซีมีเหลือในทีมตอนนี้ใช่ไหมแล้วคือแบบเราเล่นแบบว่าแนวบิวอัพหลังสามใช่ไหมทุกคนอย่างที่ทุกคนรู้กันนะก็แหละสุดท้ายกลายเป็น ซานเชสที่เซฟชีวิตพวกเราไว้นะบาเดชิลก็กลายเป็นภาพติดตาแถมแถมตอนครึ่งแรกก็มีจ่ายพลาดด้วยนะก็นั่นแหละ นั่นแหละทุกคนรูปเกมก็เป็น พาเลสที่ทำให้ดีกว่าแล้วก็ตั้งรับ อย่างอดทนรอสวนกลับเราตั้งเกมไม่ค่อยได้วันนี้พาเลสวิ่ง press เข้าใส่แล้วก็เปิดบอลยาวมาจริงก็เก็บได้บ้างไม่ได้บ้างนะก็อึดอัดใจอยู่แต่ว่าจนแล้วจนรอดจุดเปลี่ยนก็มาถึงเว้ยเป็นจังหวะที่เชลซีปั๊มบอลได้จากทางด้านข้างแล้วบอลแม่งเด้งมาแล้วเอสเตวาลที่ยืนค้ำหน้าเพื่อรอกดดันแนวรับเขาอยู่คือวันนี้พาเลสเขาไม่ได้มา low block ใส่เราสักทีนะเขาดันขึ้นมาครึ่งสนามเลยนะเลยนะครับทุกคนก็ เอสเตวาลอ่ะ ยืนกดดันแนวรับของพาเลสอยู่แล้วกลายเป็นว่าเอสเตวาลรับบอลมาจังหวะนี้วิ่งลากมาเกินครึ่งสนามแน่นอนวิ่งลากมา มีใครจำภาพ flashback นี้ได้ไหม มีใครจำภาพ flashback นัดชิงคอนเฟอเรนซ์ ลีกได้ไหมทุกคนที่นิโคลัสแจ็กสันรับบอลแล้วก็ลากครึ่งสนามไปสุดท้ายแตะยาวเข้ามือผู้รักษาประตูแล้วเราทุกคนก็แบบโอ้โห มีใครจำได้ไหมมีใครจำ flashback นี้ได้ไหมแต่มันไม่เกิดขึ้นในค่ำคืนที่ผ่านมามันไม่เกิดขึ้นนะเพราะว่าคนเลี้ยงบอลคือไอ้หนูมหัศจรรย์จากบราซิลนะครับทุกคน เลี้ยงบอลไปโอ้โหบอลนี่ต้องบอกว่าไม่มีห่างเท้านะเลี้ยงไปแต่งไปเลี้ยงไปแต่งไปสุดท้ายแต่งเข้าซ้าย ตัดผ่านดีนแฮนเดอร์สัน The Hat เข้าไปนะครับ เรียบร้อยครับนำหนึ่งศูนย์แบบชนิดที่เรียกได้ว่าเป็น moment แบบงงๆเพราะว่าเราเราเกือบที่จะ โดนไปก่อนใช่ไหมเออแถมแถม moment ที่ก่อนที่พวกเราจะได้ประตูอ่ะมันมีจังหวะที่ไกเซโดอ่ะไปทำฟาวล์รอบที่สองเว้ย ผมก็นั่งเสียวๆอยู่ว่าแบบไอเชี่ยจะโดนใบเหลืองที่สองป่าวะแบบมันมีจังหวะที่ไกเซโดไปแบบ ไปปั๊มเขานิดนึงอ่ะผมก็แบบ เออแบบว่าเสียวๆอยู่ว่าเฮ้ยมันจะแดงป่าวะไกเซโดเพราะว่าเขามีไปย่ำดอกแรกก็คือใบเหลืองเลยนาทีที่ประมาณสักยี่สิบใช่ไหมแล้วมีดอกสองมาก็แบบผมก็เสียวๆแบบเชี่ยมันจะแดงป่าวะแล้วแบบลูกเกมเราก็เริ่มมาได้แบบว่า มันก็ไม่ได้แย่นะมันก็สู้พาเลสได้อะไรได้ก็ก็ก็ระวังก็กลัวนะครับทุกคนก็แต่ว่าไม่โดนก็รอดไปนะกลายเป็นนั่นแหละจังหวะที่เอสเตวาลยิงขึ้นนำให้กับเราก็ยอดเยี่ยมมากๆนะก็คือแสดงให้เห็นว่าเอสเตวาลมีทักษะที่ยอดเยี่ยมแค่ไหนมีความมั่นใจแค่ไหนนะครับนะครับทุกคนก็ ลากมา ยิงเข้าไปสวยงามผมว่าเราทุกคนเฮแหละเพื่อนๆก็ไม่เฮกันนะแล้วก็พอ พอเชลซีได้ประตูขึ้นนำเนี่ยรูปเกมของพาเลสในครึ่งแรกก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากจากตอนที่ยังไม่โดนนำนะ ก็ยังกดดันเข้าเข้าใส่เชลซีได้มากกว่าอยู่ดีแล้ว ก็มีจังหวะบอลยาวเชลซีพยายามสวนแต่ผมว่าวันนี้ครึ่งแรกเชลซีดูเหมือนแบบหาจังหวะตัวเองไม่เจอแล้วก็เก็บบอลไว้ได้ไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่วะนะแล้วก็จบครึ่งแรกไปนะครับทุกคนแบบว่านำหนึ่งศูนย์ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นิดๆถ้าถ้าเทียบกับรูปเกมนะครับทุกคนถ้าเทียบกับรูปเกมนะแล้วสุดท้ายพอเริ่มครึ่งหลังมาก็ ไปกลายเป็นเราที่เริ่มต้นครึ่งหลังได้มีชีวิตชีวามากกว่ามีพลังงานมากกว่า มีเอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไรมี คุณภาพของการครองบอลได้มากกว่าแล้ว เรื่องนี้มันก็บังเกิดผลเลยคือ จังหวะที่เอสเตวาลนะเอสเตวาลนั้นเล่นกับเปโดเนโตเอ้ยไม่ใช่เปโดเนโตเจาเปโดขออภัยครับจังหวะที่เอสเตวาลเนี่ยรับบอลมาแล้วก็ลูกนี้เอสเตวาลจ่ายสวยมากนะจ่ายสวยมากใช้ lob pass lob pass นะครับทุกคนคือจ่ายบอลโด่งเข้าไปแล้ว กลายเป็นว่าเปโดเนโตก็ <laughs> เจ้าเปโด กลายเป็นว่าเจ้าเปโดก็รับบอลมาแล้วก็ล็อกหนึ่งทีแล้วก็ซัดเข้าไปผ่านแฮนเดอร์สันเข้าไปนะฮะ คือรูปนี้ลูกนี้ก็เหมือนภาพซ้ำไหมภาพซ้ำเหมือนตอนที่เควินชาเด้ล็อกหลบใส่ชาเอ่อชาโลบานัดเราเจอเบนฟอร์ดไหมทุกคนคือ เหมือนเหตุการณ์มันคล้ายๆกันเลยนะคือ ตัวลุกล็อกหลบแล้วเซนเตอร์แบ็กก็สไลด์หลงไปใช่ไหมแล้วแต่ว่าเควินชาเด้เขาไม่ได้ยิงเขาจ่ายแต่ว่าลูกนี้เป็นเจ้าไปโดซัดเข้าไปนะก็รู้สึกว่าจะลอดลอดวางขา ดีไฮเดอร์สันได้ไหมก็เข้าไปนะครับนำสองศูนย์ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังนะก็ถือว่าเป็นการออกสตาร์ทครึ่งหลังในฝันนะครับทุกคนทำได้ดีนะ เราก็นำสองศูนย์โอ้โหถือว่าคลายความกดดันได้เยอะแล้วดูเหมือนว่ารูปเกมพาเลสก็ดูจะ drop ไปเยอะเลยนะถ้าเทียบกับพลังงานในครึ่งแรก ผมไม่รู้ว่าเขาเริ่มถอดใจหรือว่าเริ่มท้อถอยหรือว่ามีอาการล้าหรือเปล่าเพราะว่าฤดูกาลนี้พาเลสเป็นทีมในลีกที่มีเกมลงเล่นมากที่สุดในลีกนะทุกคนก่อนเกมนะ แล้วผมว่าครึ่งหลังเชลซีอ่ะเล่นบอลฉลาดขึ้นโอเคขึ้นจับจังหวะตัวเองได้ต่อบอลกันแม่นขึ้นจังหวะที่ควรเก็บบอลจังหวะที่ควรส่งทำได้ดีขึ้นมากในครึ่งแรกนะสำหรับเชลซี จนแล้วจนรอดก็มาถึงจังหวะสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะที่เจ้าเปโดยิงเข้าไปแต่ว่าไปติดแขนของผู้เล่น เอ่อพาเลสนะผู้ตัดสินก็มองว่าเป็นแฮนด์บอลแบบไม่ได้ตั้งใจก็แจกเป็นใบเหลืองไปแล้วก็เอนโซก็ มาซัดจุดโทษอย่างคมกริบนะเราก็นำ สามศูนย์ ในขณะที่ครึ่งหลังพาเลสก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้มากนะครับทุกคนในเกมนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่า ไกเซโดกับ เอ่ออังเดซานโตสเล่นเป็นกลางรับคู่กันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดทุกคนได้เห็นคืออังเดซานโตสวันเนี้ยจะยืนเป็นตัวต่ำสุดเป็น defensive midfield โดยเฉพาะเลยเราให้ไกเซโดเป็นคนที่มีพลังงานในการขึ้นไป press บอลแทนนะครับทุกคนแต่ว่าพอโดนใบเหลืองไปไกเซโดก็ต้องแยงแยง drop drop หน่อยนะครับทุกคนจากนั้นเชลซีก็เหมือนจะสบายๆแล้วป่ะทุกคนนะก็นำสามศูนย์แล้วอ่ะ นำสามศูนย์แล้วล่ะก็ กำลังจะเปลี่ยนตัวกำลังจะเปลี่ยนตัวชุดแรกนะครับเชลซีก็มีจังหวะที่อดัมวาตันนะก็ไปทำฟาวล์เป็น ใบเหลืองที่สองโดนใบแดงไปนี่อาจจะเป็นการ ออดิชั่นเข้าสู่ ทีมใหม่เชลซีหรือเปล่านะครับทุกคนต้องบอกว่าอดัมวอร์ตันก็ถือว่าผ่านการออดิชั่นใบแดงนะถ้าเกิดว่าจะเป็นนักเตะใหม่เชลซีก็อดัมวอร์ตันก็ถือว่าสอบผ่านนะตรงสเปค สุดท้ายแล้วพอเชลซีเนี่ยช่วงหลังต้องบอกตามตรงว่าเชลซีเปลี่ยนตัวเยอะมากเปลี่ยนผู้เล่นแนวรับเข้ามาเพิ่มขึ้นนะก็ดูเหมือนว่าจะลงไปรับลึกซะมากกว่ายืนเป็นหลังห้องหลังห้า นักเตะใหม่ที่เข้ามาเอาจริงผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่งเอามายืนตำแหน่งไหนนะครับทุกคนคือ ลงมามั่วซั่วไปหมดนะคือเนี่ยรายชื่อกองหลังที่ลงมาผมเห็นมีฮาโต้เนี่ยมีกุสโตโฟฟาน่านะลงมารู้สึกจะมีช่วงหนึ่งที่ เหมือนจะเป็นเอ่อ เอาฮาโต้มายืนกับกุสโตหรือว่าเจมส์ something อ่ะนะครับทุกคนเอามายืนไม่ใช่สิเอาฮาโต้หรือเอาฮาโต้มายืนกับกุสโตด้วยซ้ำมั้งเป็นกองกลางนะครับทุกคนก็ถือว่า เล่นหลังห้าแล้วว่าเชลซีที่ผมจำได้นะคือเล่นหลังห้าปิดเกมแล้วอะแล้ว สุดท้ายก็มีจังหวะที่เรารู้สึกเสียดายนิดๆนะครับทุกคนที่เราเสียเตะมุมแล้ว เอ่อโรเบิร์ตซานเชสก็พยายามจะเซฟเพื่อเก็บ clean sheet สามนัดติดแต่ว่าเขาก็ต้องพลาดไปนะเชลซีก็โดนหม่งตีเตื้อเป็น สามหนึ่ง นะแฟนเชลซีหลายคนก็นั่งเสียวๆช่วงท้ายเกมพอทดเจ็บเก้านาทีนะเชลซีลงไปรับลึกมากไม่ได้มี จังหวะที่จะ press ขึ้นมาเอาฟุตบอลคืนแล้วแล้วพาเลสก็ไม่มีอะไรจะเสียนะครับก็บุกเข้ามาดันขึ้นมาสูงมากนะ ซึ่งพอพอเข้าสู่ช่วงทดเจ็บเก้านาทีที่ว่าเสียวๆวันไหนก็คือ บอลก็กลายเป็นบอลแมวน้ำนะครับทุกคนตั้งคอมงชงกันไปมามงต้านไปมาไงทุกคนประมาณเป็นนาทีอะถ้าใครได้ดูอะ บอลแมวน้ำอะมงต้านกันบงต้านกันเป็นนาทีทุกคนนะสุดท้าย พาเลสก็ไม่มีอะไรนะฮะไม่สามารถจะเจาะเชลซีได้เข้าก็จบไป สามหนึ่ง ก็เป็นสามแต้มที่ล้ำค่าของโรซีเนียนะ ต้องบอกว่าก่อนเกมแฟนเชลซีก็มีความกังวลกันเล็กๆแหละเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าโรซีเนียน่ะคือตัวเลือกที่ใช่หรือเปล่าที่จะเข้ามากู้วิกฤตของเราให้จบ top four ในฤดูกาลนี้นะ แต่ว่าดูจากผลงานโดยรวมของของเขาก็คือห้านัดเขาคุมชนะสี่แพ้อาร์เซนอลเกมเดียวใช่ไหม ก็เป็นสามแต้มดาร์บี้แมตช์ที่ล้ำค่าผมเชื่อว่าแฟนเชลซีหลายคนน่าจะมีความสุขแน่นอนนะได้เห็นฟอร์มของเอสเตวาลนะครับที่วันนี้สุดยอดมากๆนะ ลากมาทั้งยิงทั้งจ่ายผมว่าวันนี้เจ้าเปโดล่างไมอามี่บีชอีกครั้งหนึ่งวันนี้ต่อติดกับเพื่อนดีๆเอนโซเฟอร์นันเดสนะก็ วันนี้เชลซีในบางจังหวะคล้ายๆจะเป็น สี่ สาม สาม ด้วยนะเอนโซ เฟร์นันเดสยืนข้างบนอ่ะพูดตรงๆไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่แต่พอลงมารับเชื่อมบอลตรงกลางกับเพื่อนอ่ะทำได้ดีนะครับแถมมีจังหวะ aura farming ใครเห็นไหมจังหวะ aura farming ที่ เอนโซ เฟร์นันเดสเดาะบอลก่อนจบเกมอ่ะเดินแบบวิ่งอ่ะวิ่งเดาะบอลก่อนจบเกมนะครับทุกคนเป็นการเอ่อ เพิ่มช็อต TikTok ไปนะฮะแล้วก็มีเอ่ออีกคนนึงนะเปโดเนโต้แน่ พุ่งตรงงานทุกคน เปโดเนโต้เมื่อคืนนี้คือผู้เล่นในแนวรุกที่ฟอร์ม drop ที่สุดของเรานะผมไม่รู้ว่าช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเขานะทุกคนมีแฟนๆเชลซีหลายคนค่อนข้างจะไม่ค่อยพอใจกับฟอร์มการเล่นส่วนตัวของเปโดเนโต้แหละซึ่งผมก็เข้าใจนะซึ่งผมก็เข้าใจแฟนเชลซีที่รู้สึกจะหงุดหงิดรู้สึกก็ไม่ค่อยโอเคกับฟอร์มเนโต้ช่วงนี้นะครับทุกคน ก็ ผมเข้าใจได้แล้วผมก็มีความที่จะอนุญาตให้เขาฟอร์มตกได้นะครับทุกคนก็ขอให้เขากลับมาสู่ฟอร์มการเล่นที่ดีโดยไวนะสำหรับเนโต้นะเอาจริงๆถ้าเกิดณช่วงเวลานี้ตัวเลือกฝั่งขวาผมว่าต้องยกให้เอสเตวาแล้วว่ะเอสเตวาถ้าเกิดฟิตๆเนี่ยผมว่า ควรจะเป็นตัวเลือกก่อนเนโต้นะส่วนฝั่งซ้ายก็ไปแข่งกันสามคนนะไม่ว่าจะเป็นกานาโชเนโต้หรือว่ากิทเทนนะครับทุกคน ไกเซโดวันนี้ทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับทุกคนเสียดายที่โดนใบเหลืองเร็วไปหน่อยนะก็เลย จะถึงลูกถึงคนไม่ได้มากเท่าไหร่แต่ว่าการเปลี่ยนบอล transition จากไกเซโดวันนี้ก็ทำได้ดีเหมือนเดิมนะอังเดซานโตสวันนี้ยื่นเป็น defensive midfield ตัวต่ำสุดนะ โอเคเล่นโอเคเลยวันนี้มีจังหวะสกัดบอลได้เด่นๆทีสองทีด้วยนะผมว่าอังเดซานโตสก็ดีเป็นเกมที่ดีของเขานะครับมาร์คุคูเรย่า ผมว่านี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ ฟอร์มไม่ได้อยู่ในจุดที่สุดยอดเท่าไหร่เหมือนที่เคยผ่านมานะทุกคนต้องยอมรับว่าคูคูเรย่าเนี่ย ตั้งแต่ช่วงปลายยูโรนะตั้งแต่ปลายปลายยูโรที่เขาได้แชมป์กับสเปนเนี่ยต้องบอกว่า เขาลากเกมการเล่นมานานมากนะตั้งแต่ตอนนั้นน่ะ จนถึงณปัจจุบันตอนนี้เพราะว่าเชลซีต้องบอกตรงว่า ไม่ค่อย rotation แบ็กซ้ายเพราะว่าคุณภาพแบ็กซ้ายที่เราเสริมมาไม่ว่าจะเป็นเวก้าหรือว่าจะเป็นฮาโต้อะ เหมือนโค้ชเขายังไม่ค่อยไว้วางใจมากนักสักเท่าไหร่แล้วเขาใช้คูคูเรย่าเป็นหลักนะก็ช่วงนี้ผมว่าคูคูเรย่า ฟอร์มไม่ได้ดีมากแต่ยังถือว่าโอเคอยู่นะผมเข้าใจได้คือเขาเตะบอลระดับสูงจำนวนเกมที่ผ่านมาคูคูเรย่าแม่งเยอะมากเว้ยคือจะมีช่วง drop ช่วงล้าอะไรบ้างผมเข้าใจได้นะก็ขอให้เขากลับมาดีขึ้นโดยไวนะบาเดชิลวันนี้ผมให้ drop ที่สุดในบรรดาแนวรับเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีจังหวะฝังใจจังหวะหนึ่งนาทีที่เจ็ดใช่ไหมทุกคนที่ไปแจกนะแต่ว่าพอหลังจากแจกไปแล้วผมว่าบาเดชิลก็สติสตังเริ่มกลับมามีจังหวะเข้าปะทะจังหวะอ่านเกมจังหวะมงทำได้ดีนะครับชาโลบาวันนี้ผมว่าวันนี้ชาโลบาเนียนกริป เจอทีมเก่าทีมชั่วคราวเขาด้วยนะวันนี้ผมว่าชาโลบาเนียนกริปทุกคน ลีสเจมทำได้ดีเหมือนเดิม S Class ไมค์กัปตันนะครับรอบซานเชส very good วีซ่าอเมริกาเวอร์ชัน I love it รอบซานเชสนะครับอ่ะส่วนเรื่องที่ต้องคุยกันก่อนเกมนะทุกคน อาการบาดเจ็บของคิงโคพาเมอร์นะวันนี้ไม่มีชื่ออีกแล้วนะครับทุกคน ไม่มีชื่อของเดอะคิงโคพาเมอร์อีกแล้วนะ ก็ ไม่มีชื่อเป็นเกมที่สองติดต่อกันต่อจากต่อจากพาฟอสนะครับทุกคนส่วนนิซ่าคินเซล่าก็รายงานว่าพาเมอร์ค่อนข้างจะชัวร์ว่าจะได้ลงเจอกับ เกมไปเยือนนาโปลีนะ อาการบาดเจ็บพาเมอร์ตอนนี้เนี่ย คนนอกแบบพวกเราเนี่ยไม่รู้หรอกว่า อาการบาดเจ็บเนี่ยมันดีขึ้นตั้งแต่ตอนที่เกมกับเวสต์แฮมเกมที่สองของฤดูกาลหรือเปล่าหรือว่าตั้งแต่เกมที่สองของฤดูกาลกับเวสต์แฮมเนี่ยเจ็บยาวมาถึงตอนนี้เลยไหมได้มีหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บ้างหรือเปล่าเนี่ยเราไม่รู้นะ หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการนี้ไม่มีทางหายได้โดยธรรมชาติต้องผ่าอย่างเดียวเราก็ไม่รู้ แต่ผมสันนิษฐานนะ ที่โคพาเมอร์เนี่ยไม่เลือกที่จะรักษาแบบผ่าตัดแบบว่าให้มันหายขาดเพราะว่าทัวร์นาเมนต์บอลโลกนี่แหละแต่ผมพูดตามตรงกันถ้าเกิดโคพาเมอร์ได้ลงแบบว่า สองอาทิตย์เกมหนึ่ง สองอาทิตย์สองเกม สี่อาทิตย์สี่เกมแล้วฟอร์มประมาณนี้ทรงๆแบบนี้นะผมว่าโอกาสที่โคพาเมอร์จะไปติดทีมชาติอังกฤษไปบอลโลกผมว่ามันก็ไม่ได้มีเยอะอะถ้าเกิดเขายังฟอร์มแบบนี้อยู่นะยกเว้นเขาแบบสลัดสลัดอาการบาดเจ็บหายกลับมาได้แล้ว สามารถกลับมาได้ก็ถือมีลุ้นอะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นฟอร์มแบบนัดเจอเบรนท์ฟอร์ดอย่างเงี้ยผมว่า โอกาสที่พาเมอร์จะไปบอลโลกแล้ว ผมว่ายากแล้วว่ะผมว่านี่เป็นวินาทีที่ทีมแพทย์เชลซีแล้วโคพาเมอร์ควรเลือกตัดสินใจในหนทาง ที่ดีที่สุดต่อเส้นทางอาชีพโคพาเมอร์นะเว้ย นะ ผมว่านะถ้า ถ้าทีมชาติอังกฤษประกาศผู้เล่นมาเมื่อไหร่ ว่าใครเป็นเอ่อผู้เล่นชุดสุดท้ายที่จะไปเตะบอลโลกแล้วไม่มีชื่อพาเมอร์ผมว่าเผลอๆพาเมอร์แม่งไปผ่าเลยว่ะเอาจริงๆนะ อืมคือผมไม่รู้จริงๆเว้ยว่าแบบว่ามันเจ็บแค่ไหนหรือว่ามันแค่แบบเจ็บตึงๆแล้วแบบอยากจะ save ไว้ก่อนนี้เราก็ไม่รู้นะทุกคนว่าไงทุกคนว่าแบบโคพาเมอร์ควรผ่าเลยไหมหรือว่าควรประคองประคองไปก่อนนะทุกคนก็เข้าใจแหละความฝันของการไปเตะบอลโลกของเด็กผู้ชายคนนึงก็มันก็มีความหวังนะทุกคน คือผมหวังแค่ว่าแบบเออพาเมอร์มันอาจจะหายแล้วจริงๆแต่แค่มันเจ็บตึงๆเล็กน้อยก่อนเกมจริงๆแล้วก็เชลซีก็ไม่อยากจะเสี่ยงพาเมอร์ในตอนนี้นะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวจาก brief สโมสรหรือเปล่าหรือว่าสโมสรพยายามปิดบังอะไรเราไหมหรือว่ามีใครบางคนกำลังพยายามหลอกตัวเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับทุกคน ปริศนาธรรมมากนะทีมแพทย์เชลซีคือไม่ว่าจะเป็นเคสลาวงลาเวียก็ปริศนาเหลือเกินหรือว่าเอสซูโก้ที่เป็นลื่นพักร่วมเดินก็ปริศนาเหลือเกินนะครับทุกคนมีแต่เรื่องปริศนาเต็มไปหมดในสโมสรเชลซีเรื่องการบาดเจ็บนะแล้วก็มีข่าวเสริมมาคือเชลซีเหมือนจะดึง อาเซมิโน่ที่ไปยืมตัวที่ดอร์ทมุนด์กลับมานะครับทุกคนนั่นก็หมายความว่าเชลซีน่าจะไม่ได้ตัว กองหลังคนใหม่ ที่เป็นจากทีมอื่นอะกองหลังคนใหม่ในช่วงเดือนมกราแหละผมว่าชักเคอะเชลซีน่าจะสนจริงเราคงจะไปบิดแข่งกับทีมอื่นแล้วก็ค่อยเปิดตัวตอนซัมเมอร์ก็ต้องรอดูว่าเชลซีจะได้หรือเปล่านะ สุดท้ายการเพิ่มเติมเอาอาเซมิโนดึงกลับมาก็ เป็นการใช้แค่เติมเอ่อขุมกำลังเชิงลึกนะครับทุกคน ไม่ได้มีการพัฒนา ให้เก่งขึ้นเหมือนที่แฟนเชลซีหวัง ก็เป็นเพียงแค่การเติมขุมกำลังเชิงเชิงลึกเติมนักเตะเพิ่มขึ้นใน squad นะ อืมในส่วนของข่าวอื่นๆ ผมว่าผมว่าตลาดหน้าหนาวเชลซีน่าจบที่การดึงอาเซมิโนมาเป็น backup แล้วก็คงหา backup กองกลางอีกคนนึงมาสลับกับเอนโซไกเซโด ผมว่าน่าจะประมาณนี้ ส่วนตัวสำรองโคพาเมอร์ที่เป็นกลางรุกผมว่าเขาน่าจะไม่หาแล้ว เขาน่าจะใช้กองกลาง สาม คนที่ตอนนี้มีซานโตสไกเซโดเอนโซแล้วก็อาจจะแถมเจมไปด้วย แล้วเขาคงหากองกลางอีกคนหนึ่งมาที่เล่นรุกเล่นรับได้เหมือนที่มีข่าวกับดักลาสลุยอะไรเงี้ยนะครับทุกคน หรือว่าจะเป็นเอ็งโกโลกองเต้ที่มีข่าวมาให้เราฝันหวานเบาๆ ซึ่งในตัวเลือกไม่ว่าจะเป็นรูเบนเนเวสกองเต้ดักลาสลุยเนี่ยผม หวังกองเต้ที่สุดนะ แต่ผมก็คิดว่าเชลซีแม่งคงไม่ทุ่มค่าเหนื่อยระดับ rate ซาอุไปยืมตัวเข้ามาหรอกนะ ในความรู้สึกผมนะทุกคนก็น่าจะเป็นกองกลาง backup สักคนแหละนะ ก็กลายเป็นว่าเติม backup มา สองคน ส่วนเกมนี้พอจบไปก็ถือว่าเป็นการเก็บโมเมนตัมที่ดีแล้วก็เก็บความมั่นใจ เพราะว่ากลางสัปดาห์นะฮะ เรามีเกมใหญ่รออยู่ เกมที่จะชี้วัดว่าเราจะต้องไปเตะเพลย์ออฟเพลย์ออฟหรือเปล่า มีจำนวนเกมเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือว่าได้เข้ารอบถัดไปเลย ไม่ต้องมาการเตะเกมเพิ่ม เพราะว่าเราต้องไปเยือนนาโปลีของคอนเต้ที่ไม่แพ้ในบ้านมาเป็นปีแล้วนะครับทุกคน Mission Impossible อีกแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวเกมนี้ผมมา live reaction เชียร์สดกับช่องแชทนะ ใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด sub channel นี้ให้ผมหน่อยนะครับทุกคนไว้เจอกันเกมนาโปลีครับทุกคน ยินดีด้วยกับ สาม แต้มนะ แฟนเชลซี จี จี ครับ ขอให้มีวันที่ดีครับทุกคน Up the Chelsea.
Polathekids, he's the one we trust. Chelsea's the squad, in Pola we must. He builds his team, no meta, just pride. Open those packs and let the luck collide. Polar pack luck, it's a daily grind.